จงเชื่อในเส้นทาง แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง บทเรียนจากธรรมชาติที่สอนให้เราไว้ใจการเดินทาง สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่ในช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยคำถาม และกำลังรู้สึกเหนื่อยใจกับการมองหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ลองถามตัวเองดูสิคะว่า ในตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกเหมือนกำลังขับรถอยู่กลางทะเลทราย ที่มองเห็นแต่ทางตรงไปข้างหน้า แต่กลับมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางเลยหรือไม่ ในยุคที่เราถูกฝึกให้วางแผนทุกอย่างอย่างละเอียด ตั้งแต่ตารางงานในแต่ละชั่วโมง ไปจนถึงเป้าหมายทางการเงินในอีก สิบ ปีข้างหน้า ความไม่แน่นอนหรือ uncertainty จึงกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เรากลัวที่จะเริ่มต้น โดยไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม เรากลัวที่จะเลือกเส้นทางนี้แล้ว พบว่ามันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด เราจึงมักหยุดอยู่กับที่ เพราะต้องการความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปลายทางจะดีจริง แต่ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือ คุณจะไม่มีทางเห็นปลายทาง จนกว่าคุณจะเริ่มต้นเดิน การเชื่อในเส้นทางจึงเป็นทักษะที่สำคัญกว่าการวางแผน เพราะมันคือความกล้าหาญที่จะก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่จิตใจยังเต็มไปด้วยความสงสัย วันนี้เราจะมาเรียนรู้จากครูผู้ยิ่งใหญ่ นั่นคือ ธรรมชาติ ว่าทำไมการเชื่อมั่นในกระบวนการ จึงสำคัญกว่าการยึดติดกับผลลัพธ์ และทำอย่างไรเราจึงจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แม้ว่าขอบฟ้าจะยังคงเลือนรางก็ตาม ส่วนที่หนึ่ง เมล็ดพันธุ์และการงอกลงสู่ความมืด ศรัทธาในการเติบโตที่มองไม่เห็น ลองนึกถึงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่เพิ่งถูกหย่อนลงในดินดูนะคะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่สุด และมันรู้ว่าภายในมันมีพิมพ์เขียวของต้นไม้ใหญ่ซ่อนอยู่ แต่ก่อนที่เมล็ดพันธุ์จะงอกขึ้นไปหาแสงอาทิตย์ได้ สิ่งแรกที่มันต้องทำคือ การงอกรากลงสู่ความมืดมิด และไม่คุ้นเคยของดิน เมล็ดพันธุ์ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างที่รออยู่ข้างบนได้เลย ไม่รู้ว่าดินข้างล่างจะมีก้อนหินขวางอยู่หรือไม่ และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีน้ำและธาตุอาหารพอไหม เปรียบเทียบกับชีวิต การเริ่มต้นในเส้นทางใหม่ๆ ก็เหมือนการที่รากของเราต้องงอกลงในความมืดของความไม่รู้ เราต้องทุ่มเทพลังงานไปกับการเรียนรู้ ฝึกฝน และแก้ไขปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ใต้ดิน โดยที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชื่นชม และที่สำคัญคือ คุณยังมองไม่เห็นว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จจริงหรือไม่ ความมืดหรือความไม่แน่นอน คือช่วงเวลาของการเรียนรู้ทักษะพื้นฐาน การสร้างรากฐานของธุรกิจ การฟื้นฟูร่างกายหลังการเจ็บป่วย ซึ่งเป็นช่วงที่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏ ความเชื่อในเส้นทาง หรือพลังในการงอก คือการมีศรัทธาว่าทุกการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ จะไม่สูญเปล่า มันคือการเชื่อมั่นในพิมพ์เขียว หรือบลูพรินท์ของตัวคุณเองว่า คุณถูกออกแบบมาให้เติบโต ถ้าเมล็ดพันธุ์หยุดงอกลงสู่ดิน เพราะมันกลัวความมืด หรือกลัวว่ามันจะไปชนกับก้อนหิน มันก็จะตายในฐานะเมล็ดพันธุ์ และไม่สามารถเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ จงเชื่อว่าการทำงานหนักในความมืดของคุณมีความหมายเสมอ และเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งกว่าการปรากฏตัวในแสงสว่างเสียอีก หลักการทางจิตวิทยา The Power of Input Focus นักจิตวิทยากล่าวว่า ความท้อแท้ส่วนใหญ่ มักจะเกิดจากการที่เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แทนที่จะโฟกัสที่การกระทำซึ่งเราควบคุมได้ทั้งหมด Output Focus การมองปลายทาง เช่น ฉันจะทำอย่างไรให้ขายได้ หนึ่ง ล้านบาทในเดือนหน้า ควบคุมยาก เมื่อทำไม่ได้จะท้อแท้ Input Focus การมองเส้นทาง เช่น วันนี้ฉันจะโทรศัพท์หาลูกค้า สิบ ราย และปรับปรุงสคริปต์การนำเสนอหนึ่งครั้ง ควบคุมง่าย เมล็ดพันธุ์ไม่ได้คิดว่า ฉันต้องโตสูง สามสิบ เมตร แต่มันคิดแค่ว่า ฉันต้องงอกรากให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันนี้ เมื่อคุณควบคุม Input ให้ดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอ ปลายทางหรือ Output ก็จะเกิดขึ้นเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงเปลี่ยนการเฝ้ารอผลลัพธ์ มาเป็นการภูมิใจในความพยายามที่คุณทำได้สำเร็จในทุกวัน ส่วนที่สอง แม่น้ำและมหาสมุทร การไหลอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้จุดจบ แม่น้ำคือสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ลองคิดดูสิคะ แม่น้ำสายเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากหยดน้ำบนยอดเขาสูง มันไม่เคยมีแผนที่ที่สมบูรณ์แบบบอกทางไปยังมหาสมุทร มันไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีหน้าผา น้ำตก โขดหิน หรือทางโค้งที่ต้องใช้เวลาอ้อมหลายสิบกิโลเมตร แต่แม่น้ำก็ไม่เคยหยุดไหล มันเชื่อในสัญชาตญาณของการไหล มันจะเลือกทางที่ทำได้ง่ายที่สุดในขณะนั้น มันไม่เคยบ่นที่ต้องไหลอ้อม แต่มันยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลงและทุกอุปสรรคที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เปรียบเทียบกับชีวิต มหาสมุทรคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยทางโค้งและอุปสรรคที่ไม่คาดคิด การไหล คือความสม่ำเสมอในการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำในแต่ละวัน การไม่หยุดพักนานเกินไป และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป การไม่เห็นปลายทาง คือการยอมรับว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้อาจไม่เป็นไปตามนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไร ตราบใดที่คุณยังคงไหลไปข้างหน้า คุณก็กำลังเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกที การล้มเหลวในการเชื่อมั่นในเส้นทาง มักจะเกิดจากการที่เราพยายามควบคุม แม่น้ำให้ไหลตรงอย่างสมบูรณ์แบบ แต่แม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือแม่น้ำที่เต็มไปด้วยทางโค้งและทางแยก ที่สอนให้มันแข็งแกร่งและปรับตัวได้ หลักการทางจิตวิทยา The Flow State และ Adaptability Flow State สภาวะลื่นไหล เมื่อเราเชื่อมั่นในเส้นทาง เราจะเข้าสู่สภาวะ Flow คือสภาวะที่จิตใจจดจ่ออยู่กับการกระทำในปัจจุบันอย่างเต็มที่ ไม่กังวลถึงอดีตและอนาคต เมื่อคุณอยู่ในสภาวะ Flow คุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่รู้สึกเหนื่อยหน่าย เหมือนแม่น้ำที่ไหลอย่างเป็นธรรมชาติ Adaptability การปรับตัว แม่น้ำสอนให้เรามีทักษะการปรับตัว ในยุคสมัยที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการไหลอ้อมปัญหา หรือซึมผ่านปัญหา จึงสำคัญกว่าความแข็งแกร่งในการชนปัญหา การเชื่อมั่นในเส้นทาง คือการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะปรับตัวไปตามทุกสถานการณ์ จงเป็นเหมือนแม่น้ำ ไม่หยุดไหล ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะวกวนแค่ไหนก็ตาม
ส่วนที่ สาม หมอกบนขุนเขา ความกล้าหาญในการก้าวไปโดยไม่เห็น ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของการเดินทาง คือการที่เราต้องเดินในสภาพที่มองไม่เห็นข้างหน้า เหมือนกับการปีนเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ในสถานการณ์นี้ นักปีนเขาไม่สามารถมองเห็นยอดเขา หรือแม้กระทั่งเท้าของตัวเองที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวได้ การเดินในหมอกคือการทดสอบศรัทธาและความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง เปรียบเทียบกับชีวิต เมื่อคุณต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ หรือเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน คุณกำลังเดินอยู่ในหมอกของความไม่แน่นอน คุณอาจจะมองไม่เห็นผลลัพธ์ ไม่เห็นว่าโอกาสอยู่ตรงไหน และไม่รู้ว่าก้าวต่อไปจะนำไปสู่อะไร หมอก ความไม่ชัดเจน คือความไม่รู้เกี่ยวกับอนาคต ความผันผวนของตลาด หรือสถานการณ์ส่วนตัวที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ความกล้าหาญ การก้าวเดิน คือการมีวินัยที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังทีละก้าว แม้จะมองไม่เห็นก็ตาม และการเชื่อมั่นในเข็มทิศภายในของตัวเอง ความกล้าหาญในการเดินในหมอก ไม่ได้มาจากการหายไปของหมอก แต่มันมาจากที่คุณเชื่อในแผนที่ คือเป้าหมายหลักที่คุณมีอยู่ในใจ และเชือก คือความรับผิดชอบที่คุณผูกติดไว้กับความตั้งใจของตัวเอง หลักการทางจิตวิทยา Internal Locus of Control การเดินในหมอกได้อย่างมั่นคงนั้น ต้องอาศัย Internal Locus of Control ซึ่งหมายถึง การเชื่อว่าผลลัพธ์ในชีวิตของฉันส่วนใหญ่ มาจากการกระทำและการตัดสินใจของตัวฉันเอง เมื่อคุณเชื่อในศูนย์ควบคุมภายใน คุณจะหยุดกังวลเกี่ยวกับหมอก คือปัจจัยภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้ แล้วหันมาโฟกัสที่เท้าของคุณ คือการกระทำที่คุณควบคุมได้ในปัจจุบัน External Locus มองหมอก ฉันทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะสถานการณ์มันไม่ดี เศรษฐกิจแย่ หยุดเดิน Internal Locus มองเท้า ฉันควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ แต่ฉันควบคุมได้ว่าจะเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ในวันนี้ และจะวางแผนการเงินอย่างไรเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอน เดินต่ออย่างช้าๆ มั่นคง การเดินในหมอกสอนให้คุณให้ความสำคัญกับคุณภาพของก้าวเดิน มากกว่าความเร็วของการเดินทาง จงเชื่อมั่นในเข็มทิศของคุณ แล้วหมอกจะค่อยๆ จางลงในทุกๆก้าวที่คุณเดินไป บทที่ สี่ นกอพยพและสัญชาตญาณ เชื่อมั่นในเสียงภายในที่เตรียมพร้อม ลองนึกถึงความกล้าหาญของนกอพยพ พวกมันเป็นสัตว์ที่เปราะบาง แต่กล้าที่จะบินข้ามมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลหลายพันไมล์ไปยังถิ่นที่อยู่ใหม่ ที่พวกมันไม่เคยไปถึงมาก่อนในชีวิตนี้ ความไม่เห็นปลายทาง พวกมันไม่ได้มองเห็นแผ่นดินที่อบอุ่นปลายทาง แต่ถูกนำทางโดยสัญชาตญาณและความรู้ที่ฝังลึกในตัวมันเอง เช่น สนามแม่เหล็กโลก ดวงดาว และความทรงจำทางพันธุกรรม ความเชื่อในเส้นทาง พวกมันเชื่อมั่นในความพร้อมของร่างกายและปีกของตัวเองที่จะพาไปถึงจุดนั้นได้ พวกมันบินอย่างไม่ลังเล ไม่ถาม ไม่สงสัยในตัวเอง เปรียบเทียบกับชีวิต ความฝันที่คุณมีคือถิ่นที่อยู่ ที่คุณต้องอพยพไปหา คุณต้องอาศัยสัญชาตญาณที่สั่งสมมาจากประสบการณ์ การเรียนรู้ และความมุ่งมั่นของคุณ สัญชาตญาณหรือ intuition คือความรู้ที่สั่งสมมาแล้ว ถูกกลั่นกรองเป็นความรู้สึกที่บอกว่า ไปทางนี้ถูกแล้ว ความล้มเหลวที่คุณเจอ การเรียนรู้ที่คุณได้รับ คือสิ่งที่คุณกำลังสั่งสมไว้ในสัญชาตญาณนี้ ปีก คือความสามารถที่คุณฝึกฝนอย่างหนัก เมื่อคุณต้องตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน จงหยุดคิดวิเคราะห์มากเกินไป แล้วลองฟังเสียงของสัญชาตญาณหรือเสียงภายในของคุณดูบ้าง มันคือเสียงของนกอพยพที่ถูกฝึกมาอย่างดี ที่รู้ว่าการกระทำที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออะไร หลักการทางจิตวิทยา intuition และการเตรียมพร้อม intuition สัญชาตญาณที่แท้จริง ไม่ได้ลอยมาจากอากาศ แต่มันคือรูปแบบหรือ pattern ที่สมองของคุณรวบรวมและประมวลผลจากประสบการณ์ และความผิดพลาดในอดีตอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณเชื่อใน intuition คุณกำลังเชื่อในตัวคุณในอดีต ที่ทำงานหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับตัวคุณในวันนี้ Preparedness ความพร้อม นกอพยพไม่ได้ตัดสินใจบินโดยไม่มีการเตรียมตัว มันสะสมไขมัน ฝึกฝนปีก และเลือกเวลาที่เหมาะสม คือโอกาส ความเชื่อในเส้นทางของคุณ จึงต้องมาพร้อมกับการเตรียมพร้อมอย่างสุดความสามารถ ในทุกวันที่คุณยังคงทำงานอย่างหนัก คุณกำลังชาร์จแบตเตอรี่ของความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอยู่นะคะ จงเชื่อในปีกที่ฝึกฝนมาอย่างหนักของคุณ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ แล้วบินเข้าสู่ปลายทางที่มองไม่เห็นนั้นอย่างกล้าหาญ บทสรุป อำนาจในการเชื่อมั่น ความกังวลในการมองไม่เห็นปลายทางเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้จากครูผู้ยิ่งใหญ่อย่างธรรมชาติแล้ว เราจะพบว่าเราไม่จำเป็นต้องเห็นทั้งหมด เราแค่ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการ จงเชื่อมั่นในรากของคุณ ทุกความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ในความมืด จะนำไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ จงเชื่อมั่นในกระแสของคุณ จงไหลไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ปรับตัวตามทางโค้งที่ชีวิตมอบให้ จงเชื่อมั่นในก้าวเดินของคุณ จงก้าวอย่างมั่นคง แม้จะมองไม่เห็นปลายทางในหมอก จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ จงฟังเสียงภายในที่บอกว่า คุณพร้อมแล้วที่จะบิน ชีวิตคือการแสดงออกถึงศรัทธาอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่คุณยังคงเดินอยู่บนเส้นทางที่สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของคุณ จงเชื่อมั่นในทุกก้าวเดิน เพราะทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ล้วนแต่ถูกกำหนดด้วยความเชื่อในเส้นทาง แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง คำคมเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในเส้นทางจากคนมีชื่อเสียง มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ผู้นำการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองอเมริกัน ได้กล่าวไว้ว่า "Faith is taking the first step even when you don't see the whole staircase."
ศรัทธาคือการก้าวแรกแม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นบันไดทั้งหมดก็ตาม อย่าลืมนะคะ ตราบใดที่ยังคงเดินอยู่บนเส้นทางที่สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของคุณ จงเชื่อมั่นในทุกก้าวเดิน เพราะทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ล้วนแต่ถูกกำหนดด้วยความเชื่อในเส้นทาง แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆวันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก LemonBee